เนี่ย นี่แหละอาณาจักรเห็ดของลุงจรัสป้าดที่ทัว ตาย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 ลุงจรัสเธอสิเฮ็ดจังใด เฮ้อเฮ้อ ถึงขั้นเสียงในฟิล์มออกมาเลยนะคะ เสียงในฟิล์ม ออกมาเลย ดูสิคะ พ่อแม่พี่น้อง
สำหรับวันนี้นะคะเราไปเก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดชนิดนี้ชื่อว่า Kantarell หรือเห็ดมันปูนั่นเอง เห็ดชนิดนี้ทำอาหารได้หลากเมนูเลยทีเดียว ลุงชอบเอามาใส่สปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็เอามาแกงแบบไทย ผัดน้ำมันหอยทำได้หลายอย่างเลย ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลุงก็จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้ลุงอยู่ที่ทางเข้าป่าเห็ดนะคะที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันปกติตรงทางเข้าที่เข้ามาเก็บเห็ดเนี่ยนะคะ ก็จะ มีเห็ดตามลายทางอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันวันนี้มีเห็ดอะไรไหม เพราะว่าลุงก็ไม่ได้มาป่านี้หลายวันแล้วนะคะ น่าจะเป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ยดูสภาพ โอ้ยแดดกำลังมาแดดแรงมากๆนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็ ตอนนี้ลุงก็มาถึงตรงที่จุดที่ลุงจะเก็บเห็ดนะคะ ก็มาเจอ อันนี้คือมาเจอ เห็ด เล็กน้อยแล้วนะคะ เนี่ย ไปกันเลยจ้า เก็บเห็ดเนาะ เห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดดูซิจะมีเห็ดไหม มีเห็ดอะไรให้เราเก็บบ้าง มาเก็บเห็ดกันค่ะเพื่อนๆ เห็นเห็ดไหม นี่ ก็มีไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มเดินเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยลืมใส่ถุงมือด้วย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเห็ดชนิดนี้ลุงรู้จักเขาดีนะคะนี่ Kantarell นะคะ เนี่ย สวยมากๆเลย ลุงจะเอาถุงมือไว้เก็บเห็ดที่ลุงไม่รู้จักนะคะ หรือว่าจะจับต้องเห็ดที่ลุงไม่รู้จัก ส่วนอันนี้เรารู้จักดี เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนะ เรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆ Kantarell อาทิตย์ ที่แล้วมายังไม่เยอะเท่านี้นะคะเพราะว่าแห้ง พอมาอาทิตย์นี้ เดินไปตรงไหนก็เจอค่ะ พอดีฝนตกนะคะฝนตกทั้งอาทิตย์เลยมีวันนี้ที่ ซาลง ไฮไลท์ของวันนี้มาดูกันค่ะ อันนี้ Kantarell นะคะที่เห็นเหลืองๆเนี่ย เริ่มต้นนะ ดูดีๆจะมีอยู่ใต้กอหญ้าเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวลุงจะวางตะกร้าทิ้งไว้ก่อนยังไม่มาเก็บเดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะคะมันเป็น เรียกว่าอาณาจักร แห่ง ดงเห็ดของรุ่งเองนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูค่ะ ดูนั่น ดูค่ะดู ดอก เขาจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะคะในตรงนี้นะที่อื่นอาจจะดอกใหญ่ได้อีกแต่ตรงนี้คือเขาจะโดนแสงแดดเยอะมากเขาจะแห้งง่ายนะคะถ้าฝนตกแล้วดอกเขากำลังพอดีเก็บอย่างเงี้ย ลุงต้องรีบเก็บไม่งั้นคือ ถ้าไม่มีฝนมาอีก ก็คือจบนะคะเก็บไม่ได้ ใช่หมดเลยค่ะ เนี่ยแต่ดอกเขาไม่เล็กนะ ดูเหมือนดอกเล็กจริงๆเขาไม่เล็กนะคะนี่เลยดูสิ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา เดี๋ยวลุงจะพาเดินดูให้ครบเลย ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเราเดินดูกันค่ะ เนี่ย Kantarell นะคะเห็ดมันปูนั่นเอง เยอะมากคุณผู้ชมค่ะ เก็บสนุกเลยค่ะเนี่ยกำลังสวย ไม่สกปรกด้วยเพราะว่า ฝนเพิ่งตกหยุดไปนะคะเนี่ย นี่ก็ใช่ เนี่ยโอ้โห แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเยอะมากๆข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะ ลุงไม่รีบ กว่าจะมืดก็อีกนาน ฉันมา เก็บเห็ดเพียงลำพังแล้วก็ เห็ดเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะเห็ดมันปู กำลังออกแบบเหมือน ประมาณเชิญชวนเลยว่ามาเก็บฉันทีนะคะ นี่ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ เดี๋ยว ไปดูตรงนี้กันค่ะตรงนี้ลุง ละไว้อาทิตย์ที่แล้วนะคะเพราะว่า มาอาทิตย์ที่แล้วดอกเขายังเล็กอยู่ลุงก็เลยไม่เก็บนะคะเนี่ย ลุงก็ละไว้ แล้วเราก็จะเลือกเก็บนะคะเอาแต่ดอกที่พอดีเก็บ ดอกไหนเล็กไปเราก็ละไว้อีกเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละอาณาจักรเห็ดของลุงจรัสป้าดที่ทัว ตาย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 ลุงจรัสเธอสิเฮ็ดจังใด เฮ้อเฮ้อ ถึงขั้นเสียงในฟิล์มออกมาเลยนะคะเสียงในฟิล์ม ออกมาเลยค่ะ ดูสิคะ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ตาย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 ดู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  ดูค่ะ ออกแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ ไม่ใช่ขี้เหร่นะที่รักเวลาเรายืนถ่ายเราจะเห็นเหมือนดอกเขาเล็กนะคะจริงๆไม่นะดูสิไม่ โอ้ my god ดูสิ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ นี่คือ ฉันยังไปไม่ทั่วนะในป่าสวนข้างหน้า ไปนู้นใช่หมดเลยนะคะมีหมด มีไปอีก เยอะ เก็บได้อีกเยอะเก็บได้อีกพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะเนี่ยดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ อย่างนี้ให้ดู เห็ดมันปูนะคะ สิ ฟ้อนค่ะฟ้อนฟ้อน เดี๋ยวค่อยไปเอาตะกร้ามาใส่ มันไม่มีใครเก็บมีแต่ฉันคนเดียวตรงนี้ นะคะ มาเก็บก็คือได้เห็ดไปไม่มาเก็บเห็ดก็เน่า เพราะไม่มีคนมาเก็บนะคะ นี่มาดูตรงนี้ ต่อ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  นู่นยาวเลยค่ะยาวเลย ยาวเลยจ้ะ ยาวไปจ้ะ ไปไม่เป็นเลยลุงจลัดยังไงล่ะ นั่น เอาตะกร้ามา ใบเดียวนะคะ แล้วทีนี้ เห็ดแบบอลังการมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ ไปยังไม่ถึงตรงที่ ว่าเยอะหนักๆเลยอ่ะลุงยังไปไม่ถึงนี่ยังไม่ นี่เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ครึ่งทางเลย ดูสิ อาณาจักรเห็ดของฉัน ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี สนุกแล้วค่ะม่วนกุ๊บ นั่น เห็ดทั้งนั้นเลย จ้ะ อย่า ได้งง อันนี้ก็เก็บนะคะ อ๋ออันนี้มันหนอนกินไปแล้วเรียบร้อยกินไม่ได้ละ ค่ะ ตรงนี้อีกนะคะตรงนี้สวยมากคุณขา ดูสิ มีไปเรื่อยนะคะแล้วเห็นนี่ไม่เล็กนะดูสิ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ดู นี่เลย อันนั้นท่ากำลัง อร่อยอร่อย ฉัน คงต้องเก็บจริงๆแล้วแหละ
ฤดูการเก็บเห็ดยังไม่หมดไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่ารุ่งจะพาไปเก็บเห็ดอะไรอีกนะคะ ในป่าแห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้รุ่งด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของรุ่งค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า ไปทำความสะอาดเห็ดกันนะ บ๊ายบาย